จะเรียกทำไมเนี่ย
แล้วพี่อาร์เป็นอะไรอ่ะเมนมาหรือไง
ทำไมพี่ไอเขาตึงจังอ่ะวันนี้ทำไมต้องดุด้วยอ่ะ
เออ เออ
เออเมนมาหรือไงอ่ะ
จะเป็นที่อะไรเนี่ย
เออ
แล้วเป็นที่อะไรล่ะฮะ
โคตรดุอ่ะ
ไปเขาดุจังวะ
โอ้เอารู้เจ็บมากอยู่แอล
เอาตัว เอาตัว
แอลออกนะ
โอ้โห หมดไม่เหลือแล้ว
โอ้โหโอ้
โอ้โห
พี่อ่านชื่อตัวละครมาดิ
เยอะ เยอะมาก
อย่างโง่ดีเวน
ไหน
Mission
เออ
โอ้แรง
fail. Okay, let's go.
โอ้เกินไปมุ้ย
เกินปุยมุ้ย
ไอ้เหี้ย
เกินปุยมุ้ยเกินปุยมุ้ย
เอออย่างโง่ดีไอเวน
เกินปุยมุ้ย
อ่าได้เลยได้
เกินปุยมุ้ย
หนูอ่านชื่อมันนะ
อู้หูปืน นั่นปืนหรือรถถังไงเหี้ยโอ้โห
โอ้ดีจุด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 
มันเล่นในนี่เนี่ยเอส เคแคมโมโคตรแรงอ่ะ
ว้าย รุ่งรุ่งแบบผีหลอกอีก
ห้องไม้สองตัวพี่อาเจ็บคนละตัวสองเลย
เพื่อนจะตายแล้วพี่ไอ้เพื่อนเหลือหนึ่ง
หนึ่งร้อยเหรอ
เหลือหนึ่งอ่ะหนึ่งอ่ะ ใช่ไหมพี่เจ้าหนึ่ง
หนึ่งร้อยหนึ่งนะ กลางตัวพี่เซนเซนผมบอก เซนเซ ย่า
Bomb has been planted.
เข้าสูงด้วย
โอ้โห ปืนแรงชิบหายเนี่ย เรียบร้อย
โอ้โห <laughs> ตามสภาพ
Bomb defused.
เขาไม่ใช่จิงโจ้จน ไม่ใช่จิงโจ้ผจญภัยแล้วเหรอ
Mission fail.
ไม่ใช่ละ
ทำไมอ่ะ
All right, let's move out.
ตัวนี้อะเท่กว่าอีก
เอ้ยมันไส้ว่ะ
คนนั้นคนอังกฤษมันพิมพ์ไม่เจอ
ตอนนี้
เบื่อคนมีความรักไป
คน คนต่างประเทศพิมพ์ไม่เจอ
อ้าว ความรัก
เบื่อคนมีความรัก
คนอื่นเป็นหมาทำให้คนอื่นเป็นหมาไม่น่ารักเลย
อะไรนะ
ต้องทำให้คนอื่นเป็นหมา
ไข่
อือฮึ
ใช่
แค่ปรึกษาเฉยๆไม่ได้หมาอะไรเลย
โง่โง่ โง่โง่หาสาวให้หน่อยสิโง่โง่
เฮ้ยกดผิดกดผิดเทียบยัง
Bomb has been planted.
ไอ้เหี้ย
ฮ่าอย่างโง่ดิเวน
เฮ้ย
อย่าอย่าตายขอร้องเจ็บผมเจ็บมาก
เกือบแล้วพี่ไอ้ กลางกลางกลาง
กูเจ็บมาก
เรียบร้อย ออกเดี๋ยวรอเฮียอะไรอ่ะ
จีจีใส่กูด้วยไอ้เหี้ย เกิดปุยมุ้ย เต้นมาเต้น
อ๋อคนนี้เขามีตัวสามดาวด้วยไม่ใช่เหรอล็อกแรกอ่ะ ผมจำผิดคนนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่เหรอล็อกแรกไม่มีตัวสามดาว
อะไรโอมเพี่ยวจะแค้นทำไม
มีดิ
เรียกเข้าไป เกิดปุยมุ้ย
ยาย เตะพี่ยาวจากห้องดิ
เอาเตะเฉย
เตะทำไม อะไรไม่ไอเชิญร่วมแคนหมดแล้วเหรอ
คงมีอีกเพียบ
พี่เข้ามา
เกิดปุยมุ้ย สวัสดีคนที่เข้ามารูใหม่รวย เพลงมันเงียบเดี๋ยวเราเรียกเงียบกันวะ
เราเงียบเพลงไม่ได้เงียบ เพลงมันหมดแล้ว
เออเพลงหมดแล้ว
ไม่ต้องเปิดก็ได้นะผมอัดคลิปอยู่เดี๋ยว ติดลิขสิทธิ์
เปิดภาษาอังกฤษไง
อาชีพอะไรหรอ
ไหนคลิปโป๊ว่าเฝ้า
ดูด้วยจี
สี่เดือนเท่าไหร่อ่ะ
อาชีพอะไรเหรอ
เดือนเท่าไหร่อ่ะ
คิดที่อะไรกันเนี่ย
สี่เก้าเก้าหรือเปล่า
สองร้อยเปล่าส่วนลดเงี้ย
ไม่มีไม่มี
สี่เก้าเก้าหรือเปล่าตลอดปีอ่ะ
โอ้โหโอ้โห
ไอ้จะดี
ทำไมต้องกดกดดันเราอ่ะเฮ้ย
ไหม เห็นไหม คน
ยัง
Microphone muted.
เขารักกันเห็นไหมเธอเธอเห็นคน
ยัง
อะไร
รักรักกันไหม
ไหนกูจะยีมึงสักครู่เลย
มาแล้ว
แป๊บนึง
เออโกรธพี่อายอยู่นะเว้ย
มาก
Microphone activated.
ออกเทน จะออกบ้างคอยดู
แทนออกไม่ได้เด้อ
จะออกบ้าง
เตะทุกคนในแคนเลย
ออกยุบทิ้งแม่งเลย
เออเดี๋ยวยุบเลย
ยุบดิกล้ายุบปะล่ะ
นี่กลับมาคิดอ่ะ เอาปะล่ะอย่าท้านะ
ยุบดิ
อ่ะ
ยุบทำไมขายดีกว่า
ท้านะ
อุ้ยแก ไอ้ เวียนเด้ ก็บอกผมแพ้แล้ว
น้องผู้ปล่อยตาย
เออ เออเนี่ยแย่ว่ะ
โทษละกันที่เป็นพี่ที่แย่
รู้ก็ดี
พี่ได้เครียด
เออเนี่ยแย่ว่ะ
ยาวปะ
โทษละกัน น่าจะ
เออเนี่ยแย่ว่ะ
ยาวแล้ว
บีสอง
นะ
บีสองตัว
บีสอง
Bomb has been planted.
เออเนี่ยแย่
พี่บอกว่ามันโปรป่ะ
อืม
เออ เหี้ยเต็มเลยเต็มเลย
โอ้พี่โจโอ้
กูกู
โอ้พี่โจ
กูไปเลย
เหี้ยแดงไม่โดนเลย
เล่นแต่กับแฟนไงไม่เล่นแล้วไปโดดแล้วดูดิ
เออเออเออ
โอ้เจอเนี่ยแม่งไม่แบกเลยว่ะ
สภาพ
คอยดูซีเนียร์คอยดูซีเนียร์
ทำร้ายผู้หญิงได้ลงคอ
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห กำแพงแตกมาแล้วอะ
โอ้โห
บูลลี่
ไอ้คนเดิน
Mission fail.
พร้อมลงดาบอ่ะ
ว่าบูลลี่
ไอ้เดินเบียดนั่นหนาวะ ไอ้ชิวอ้วนอย่างเงี้ย
อื
นั่งเล่นสไนมันเลยดีกว่า
ม
ผิดหวังเหมือนกันนะเห็นอะไรแบบเนี้ย
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
ว้ายกลางเหี้ยเดินมาทะลุหน้าเลย
เออ สวัสดีจ้า
แอล
เล่นวาโลทามมิ่งเสียหมดเลยอะ
มันมีเด็กอยากเล่น Valorant อยู่
Bomb has been planted.
พลอยนะ
โอ้โหกี่ตัววะน่ะ
อยากเล่นน่ะ
โอ้
เอ่อกี่ตัวเนี่ย
แอลมา
มาดิมาดิ
ห้า
แอลมา
มาดิ มาดิมาดิมาดิ
นี่ไงดิ
เอออย่างง้อดิเวนโจเนี่ยอ่าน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 
ไอ้จอยแคนโอ้โห
Mission fail.
อ่าน
อ่านแชทหน่อยวะ
อ๋ออ่านเฉยๆอ่าน เฉยๆแต่จะเน้นด้วยนะ
All right, let's move out.
โอ้โอ้โอ้ มาดิซาด มาดิเวน
Double kill.
เวนปล่อยเวนปล่อยครับเวนปล่อย
เย้เย้ ยิงได้ปะจ๊ะยิงได้ปะจ๊ะ
ห้องเราเดินครับห้องเราเดินครับ
โดดกลางเปล่า
ง่วงนอนจบตอนนี้นอนดีกว่า
น่าจะตายปะฮะ
ยาว
สับสน สับสนก็ดีเหมือนกันนะพี่เจ้า
ใช่เหรอ บอกแล้วสะสมเล่นง่ายกว่า
โอ้ยห้องยาว
ไปเล่นมาโคมไร้สาระ
มาโคผมใช้ตอนเล่นวาโลอ่ะขี้เกียจสับเองสับยาก เล่นพีบีผมนั่งเล่นไอ้นี่สามคิวสับง่ายกว่า
ห้องยาวรถแช่ครับ
ใช่เหรอ
แม่
จริงเหรอ
เออ
จริงอ่ะ
User in your channel timed out.
มีใครทำดาวยังอ่ะ
ไปทานดาวอ่ะ เติ้ล
จบตอนนี้ปิดคลิปไปนั่งเล่นฮิวแมนเนี่ย ไหนพี่โจไม่เห็นมีเลย
มันนางต้องแตงอ่ะเมื่อกี้
ตองแตงเหี้ย
ต้องแต่งเหี้ยอะไรวะ
ตองแตงตรงไหน
ต้องแตงตรงเนี้ยเนี่ย
นี่เอล
เห็นไหมบอกแล้วมันต้องแตง
คือตองแตงเออน่ะตองแตงเก็บสองเลยอ่ะ
โอ้ ข้างหน้านั่นแหละตรงนั้นแหละ
ไหนเก็บตองแตงดิ
อ่านั่นน่ะ นั่นแหละตรงนั้นน่ะตรงนั้นแหละเออ
เดี๋ยวโดนตองแตงยิงอ่ะ
ตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะพี่โจตรงนั้นน่ะ
เออตรงนั้น
User joined your channel.
ตรงนั้นเออตรงนั้นตรงนั้นเออ
อ่ะตุ้งติ้งอ่ะตรงตุ้งติ้งอ่ะ
ตรงนั้นแหละ
ตุ้งติงเหี้ยเลย
ตรงตุ้งติ้งอ่ะ
เฮ้ย
ตรงตุ้งติ้งอ่ะ
โอ้ไม่ตายอ่ะ
เออ
โอ้สภาพก็บอก
โอ
เอ
อยู่ตรงตุ้ง
้
อ
ติ้ง
เออไม่ฟังน้องน้องพูดอยู่ตรงติงตุง
ต้องตูติงตองแตง
Mission fail.
ตังอ่ะ
เออ
แค่พวกมึงเงียบกูอาจจะยิงได้ก็ได้
Okay, let's go.
หนึ่ง
จืบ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 
เรียกไปลุยลุย
โอ้โอ้ ปืนโคตรแรงเลย
เอาเฟกเอาตายแล้วหรือ
เดี๋ยวละลกแรกหลุด
อุ้ยอุ้ยอยู่ไหนอะแม่
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนแม่
อยู่ไหนอะ
เอออย่างโง่ดิเวน
เอออย่างโง่ดิจะ อี เส้นผมใครเนี่ยติดไมค์เรา
มีใช้อยู่คนเดียวใครนะ
<laughs> อี ติดไมค์เราได้ยังไงเนี่ย
อีไอ้ว่าเก็บสอง ไอ้โจ้อยู่ตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะเออ
ตั้งตุ้งอ่ะ
กูไม่ตายอ่ะกูนึก
โอ้
โอ้
ว่าตายโอ
มันร้อยสี่สองไอ้ตัวเนี้ยมันเลือดร้อยสี่สอง
โอ้อยู่ตรง้ตั้งตุ้ง
มันไม่ตาย
มันเลือดร้อยสี่สองไง
เออมันโอ้
โอ้โอ้
Mission fail.
พี่ไอปิดหูไปแล้วแหละ
กูกู
All right, let's move out.
พี่ไอไปหนีแฟนไปอีกอะ
ไปทั่ว
ได้แม่ไม่น่ารักเลยว่ะ
มึงมายังเนี่ย
ว่าไหนๆก็จะแพ้แล้ว
ทำอะไร
โอ้ในนี้ก็เรียกจะเรียกทำไมวะ
ไม่ตอบนะไม่ตอบ
โอ้
เฮ้ยอ้าว
อ้าว
อ้าว
โอ้ยหน้าเอลเต็มเลยแม่ อ้าวอ้าวอย่างโง่ดิเวน
จบรายการแต่เพียงเท่านี้
เอ้าไม่ตาย
ไป
โอ้ถึกมาก แม่
Red team win.
แล้วควรนอน